بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความรักความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษา ทุกท่านทุกคน นักเรียน วันนี้เดินทางมาถึงคำนิยามของคำว่า อัลอิสลาม นะบทเรียนวันนี้ก็คือคำว่าอัลอิสลามุ นะ อย่างคราวที่แล้วเนี่ย เราว่ากันด้วยเรื่องของคำว่าอัดดีน นะย้อนนิดนึง นะอัดดีนที่แปลว่าศาสนา นะศาสนาก็คือ สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้กำหนด เป็นบทบัญญัติโดยผ่านลิ้นของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะไรก็ตามที่รอซูล นะอะไรก็ตามที่นบีที่รอซูลได้กล่าวเอาไว้สิ่งนั้นคือวาฮีคือพระบัญญัติแห่งอัลลอฮฺตะอาลาคือคำบัญชาของอัลลอฮฺตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งห้ามคำสั่งใช้ที่ผ่านบรรดารอซูลนั่นเรียกว่าศาสนาทั้งสิ้นง่ายๆเข้าใจง่ายๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานการล้างนายิส การห้ามดื่มเหล้าการห้ามละเมิดประเวณีห้ามนินทาห้ามใส่ร้ายต่างๆเหล่านี้เรียกว่าศาสนาล้วนๆศาสนาชัดๆนะอะไรก็ตามที่รอซูลบอกอะไรก็ตามที่รอซูลทำเป็นแบบอย่างนั่นคือศาสนานั่นคือศาสนา คำว่าอัดดีนอัดดีน และอะไรล่ะคือเครื่องหมายของคนที่มีศาสนา อะไรคือเครื่องหมายของคนคนหนึ่งอะไรคือเครื่องหมายที่จะชี้ว่าคนคนหนึ่งมีศาสนาศาสนาที่หมายถึงอะไร ศาสนานะอัลลอฮฺตะอาลาก็คือศาสนาอิสลาม นะอิสลาม นะใครก็ตามนะที่มีลักษณะต่อไปนี้หนึ่งก็คือ มีการยึดมั่นมีความมั่นคงต่อการยึดมั่นของเขานะด้วยกับบรรดาหลักการยึดมั่นที่ถูกต้อง นะ มีการยึดมั่นที่ถูกต้องนะมีการยึดมั่นที่ถูกต้อง นะ จากบรรดาหลักการยึดมั่นต่างๆนะเช่นการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อบรรดาคุณลักษณะของอัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะความดีและความชั่ว นะ ศรัทธาต่อเรื่องอาซาบที่จะเกิดขึ้นในหลุมกุโบร์ความสุขที่จะเกิดขึ้นในหลุมกุโบร์เรามีความเชื่อต่อสิ่งที่รอซูลนำมาบอกทั้งหมดนี่คือเราศรัทธาที่ถูกต้อง นะต่อมา เราปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาดังนั้นทุกๆอิบาดะห์นักเรียนสังเกตให้ดีทุกๆอิบาดะห์จะต้องมีการเนียด ทุกๆอิบาดะห์จะต้องมีการเนียดเนียดเพื่อใครเนียดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา เวลาเราจะละหมาดเห็นไหม ข้าพเจ้าละหมาดฟัดดูซุฮรีสี่รอกอะห์เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาให้หัวใจมันนึกแบบนั้น ไอตอนเริ่มละหมาดที่เรากล่าวว่าอุศอลลีนะอันนั้นนะเขาเรียกว่าเป็นการกล่าวนำ อันนั้นยังไม่ใช่เนียดนะนักเรียน จำไว้ให้ดีนะ จำไว้ให้ดีนะ ไอ้คำว่าอุศอลลีฟัรฎอซุฮรีอัรบะอะห์เนี่ย อันนั้นยังไม่ใช่เนียดอันนั้นเขาเรียกว่าคำกล่าวนำเนียด ไอ้เนียดจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจ สถานที่ของการเนียดนั้นอยู่ที่หัวใจ นะดังนั้นเราต้องตั้งใจว่าจะกระทำสิ่งนั้นนะเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา ตั้งใจว่าจะกระทำสิ่งนั้นเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา นี่คือเครื่องหมายที่สอง ว่าของคนมีศาสนา เวลาเราจะทำอะไรเราต้องเนียดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาละหมาด เวลาเราจะซะกาตเวลาเราบวช ทุกๆอิบาดะห์ จะต้องมีการเนียด หมายถึงอิบาดะห์ที่มีรูปแบบเจาะจงแน่นอนเช่นการบวช การละหมาดอาบน้ำละหมาดอาบน้ำวาญิบ ต่างๆนานาเหล่านี้ นะเป็นไปเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา ประการที่สามก็คือ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ หมายถึงเทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์นั่นเองทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้เนี่ยเครื่องหมายที่สามของการมีศาสนา นะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้ สี่ก็คือ ยับยั้งตัวเอง นะยับยั้งตัวเองจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม ยับยั้งตัวเองจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม มีหลักการยึดมั่นอย่างมั่นคงถูกต้อง มีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์ เทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนี่เขาเรียกว่าสี่เครื่องหมายที่แสดงถึงคนคนหนึ่งแสดงว่าคนคนนี้มีศาสนา นะมีศาสนา เอาง่ายๆว่าคนคนนี้คบได้ นะคบได้ นะ ทำมาค้าขายกับเขาได้ เป็นเพื่อนกับเขาได้ นะฝากฝังอะไรได้ นะ อันนี้คือบทเรียนแรก นะอันนี้คือบทเรียน ในคาบที่แล้วนี่คือประโยชน์ของมัน นะประโยชน์ของมัน ส่วนวันนี้ นะวันนี้เรื่องต่อมาก็คือ ศาสนาที่อัลลอฮฺตะอาลาเลือกนะ อัดดีนุอินดัล อัดดีนุอินดัลลอฮ์อิสลามศาสนาณอัลลอฮฺตะอาลาก็คือศาสนาอิสลามวันนี้เรามาดู นะนักเรียนเริ่มจับปากกาเริ่มจับสมุดนะได้แค่ไหนแค่นั้น นะสัก20นาทีอินชาอัลลอฮ์ได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องโอ้โหเห็นตัวหนังสือแล้วบานเลยเอาดู นะตัวหนังสือก็มีพอสมควรนะพอสมควร นะตัวหนังสือมีพอสมควร ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะได้แค่ไหนเอาแค่นั้น นะ นักเรียนจับปากกานะ นักเรียนเขียนคำว่าอัลอิสลามุ นักเรียนเขียนคำว่าอัลอิสลามุอย่าเพิ่งเขียนอันอื่นนะอย่าเพิ่งเขียนอันอื่นไปอันขาดจนกว่าฉันจะบอกนะเดี๋ยวเราไปสลับกันมั่วซั่วไปหมด อัลอิสลามุ นะ อัลอิสลามุ อัลอิสลามุ หมายถึง อันนี้เราเขียนแหละนะ เราจะเขียนต่อไปตรงนี้เลยคำว่าหมายถึงตรงนี้บรรทัดนี้หรือเราจะเขียนข้างล่างก็ไม่เป็นไรนะเอาที่เราสะดวกที่เราเข้าใจได้ว่านี่คือความหมายของคำว่าอัลอิสลาม นี่ย้ำครั้งที่สองแล้วนะอิสลามนี่ผ่านมาครั้งที่สองแล้วนะคำว่าอิสลามนี่ นะถ้าทำข้อสอบไม่ได้นี่ก็ นะก็ต้องว่ากันแล้ว นะ อัลอิสลามุอิสลามหมายถึง นะ การน้อมรับ นะอิสลามหมายถึง การน้อมรับ สิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลา นะ อิสลามอันบนเนี่ย อิสลามหมายถึง การน้อมรับ สิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลา โดยผ่านลิ้นของรอซูลนะ โดยผ่านลิ้น ของรอซูลนะโดยผ่านลิ้นของรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะโดยผ่านลิ้นของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิสลามคือการยอมรับ การน้อมรับการยอมรับ สิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลา สิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลา โดยผ่านลิ้นของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการยอมรับสิ่งที่รอซูลนำมาบอกทั้งหมด นะยอมรับเชื่อในสิ่งอันนี้ยอมถ้าเชื่อเป็นอะกีดะห์นะอะกีดะห์หลักการยึดมั่นส่วนหลักการปฏิบัติล่ะคือน้อมรับ นะน้อมรับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานำสิ่งนะ น้อมรับ นะสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์โดยผ่านลิ้นของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เรียกว่าอิสลาม เอาละ เราเข้าใจคำว่าดีและศาสนาและศาสนานะอัลลอฮ์ตะอาลาก็คืออิสลามละ และอิสลามคืออะไรเราก็บอกไปแล้วนะเราเข้ามาด้วยแล้วนะ อิสลามคืออะไรเรารู้แล้วนะอ้าวต่อมา เงื่อนไขของคนคนหนึ่งที่จะมีอิสลาม มาดูต่อมานะเราจะอิสลามไหมนะและเงื่อนไขของคนหนึ่งที่จะมีอิสลามได้ ยังไง ดูบรรทัดต่อมานักเรียน บรรทัดต่อมานักเรียนเขียนคำว่า ชูรูตุลอิสลามี ชูรูตุนะ ชูรูตุ อัลอิสลามีชูรูตุลอิสลามี ชูรูตุลอิสลาม ชูรูตุลอิสลามี ซิตตาตุน เขียนแค่นั้นแหละ ซิตตาตุน อย่าเพิ่งเขียนอันอื่นนะเขียนอันที่ครูมัดบอกก่อนนะครับ ชูรูตุ อัลอิสลามี ซิตตาตุน ชูรูตุลอิสลามีซิตตาตุน ชูรูตุอัลอิสลามีซิตตาตุน ดู ชูรูตุลอิสลามี นะ ให้ความหมายหน่อย นะ ต่อไปเลยก็ได้นะเขียนต่อไปเลยความหมายต่อไปเลยหรือว่าจะเขียนด้านล่างก็ได้นะเขียนด้านล่างบรรทัดต่อมาก็ได้นะ บรรดาเงื่อนไขของอิสลาม ชูรูตุลอิสลามีบรรดาเงื่อนไขต่างๆของอิสลาม บรรดาเงื่อนไขต่างๆของ อิสลาม บรรดาเงื่อนไขต่างๆของอิสลามซิตตาตุนมีอยู่6ประการ บรรดาเงื่อนไขต่างๆของอิสลาม ซิตตาตุน มีอยู่6ประการ อันนี้เราเด็กมัธยมหนึ่งแล้วนะมัธยมนี่โตแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้ว นะเราเรียนมาตั้งแต่ชั้นฟัตอีนี่เราเรียนมารุกนอีมานมี6ประการใช่ไหมรุกนอิสลามมี5ประการแต่เงื่อนไขของอิสลามอันนี้เงื่อนไขต่างๆของอิสลาม นะคนคนหนึ่งจะมาเป็นอิสลามเนี่ยนะจะถือว่ามีอิสลามเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง หนึ่ง เงื่อนไขต่างๆชูรูตุลอิสลามีซิตตะตุนเงื่อนไขต่างๆของอิสลามมี6ประการ หนึ่ง นะหนึ่ง นักเรียนเขียนคำว่า อัลบูลูกู พอก่อน เขียนอัลบูลูกูหนึ่ง อัลบูลูกู หนึ่ง อัลบูลูกู บาลามวาวเกน บะ อัลิฟลามอัลิฟลามบาลามวาวเกนอัลบูลูกู บามีดัมมะลามมีดัมมะ เกนดัมมะอัลบูลูกู อัลบูลูกูหมายถึง อัลบูลูกูหมายถึง การบรรลุ นิติภาวะ การบรรลุ นิติภาวะ การบรรลุ นิติภาวะ การบรรลุนิติภาวะ ไอ้บรรลุนิติภาวะเนี่ย ของชายก็คือ ถ้าเกิดว่าไม่เคยฝันมีอสุจิเคลื่อนมาก่อนเลยก็ให้นับเวลาอายุ15ปี นะเอาอายุเป็นเกณฑ์อายุ15ปีเป็นเกณฑ์ นะแต่ถ้าหญิง นะผู้หญิงก็เอาประจำเดือนเป็นเกณฑ์ นะผู้หญิงก็เอาประจำเดือนเป็นเกณฑ์นะ ผู้หญิงเนี่ยเอาประจำเดือนเป็นเกณฑ์ นะถ้านางมีประจำเดือนตอน นะ8ขวบก็ถือว่า นางบรรลุนิติภาวะตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา บุลุแล้วทำไมบุลุแล้วเกิดอะไรขึ้น บรรลุนิติภาวะแล้วเกิดอะไรขึ้นพอบรรลุนิติภาวะดังนั้นเรื่องราวต่างๆที่เป็นสิ่งที่ถูกบังคับให้มุสลิมต้องทำเนี่ย เขาเรียกว่าภาคบังคับ ตักลีฟภาคบังคับมันก็จะวาญิบบนพวกเขานั้นทันที นะเด็กผู้ชายคนหนึ่งบุลูกบรรลุนิติภาวะดังนั้นวาญิบต้องละหมาดแล้ว นะวาญิบต้องละหมาด เช่นเดียวกับผู้หญิงเหมือนกันถ้าบุลูกมีประจำเดือนตอน8ขวบ9ขวบมีเรียบร้อยแล้วประจำเดือนถือว่าเป็นประจำเดือนแน่ๆก็ภาควาญิบภาคตักลีฟการบังคับก็ต้องตกอยู่เด็กคนนั้นต้องละหมาดแล้ว นะต้องละหมาดแล้วทิ้งละหมาดบาปว่าง่ายๆบุลุกแล้ว นะบรรลุนิติภาวะต้องละหมาดต้องบวชแล้วนะต้องถือศีลอดแล้วบุลุก ดังนั้นพวกเราเนี่ยฉันนะ ว่าเด็กรุ่นนี้นี่บุลุกไว นะบรรลุนิติภาวะไวมาก นะดังนั้นละหมาดทิ้งไม่ได้แล้วนะ ละหมาด5เวลานี่ทิ้งไม่ได้แล้วนะทิ้งไม่ได้แล้วนะเพราะพวกเรานี่บุลุกแล้ว นะบรรลุนิติภาวะ ต่อมาข้อที่2นะบุลุ นะ บรรลุนิติภาวะ ต่อมาข้อที่2นะข้อที่2อัลอักลู นะข้อที่2อัลอักลู นักเรียนเขียนลงมาข้างล่างต่อจากอัลบุลูก็ได้ นักเรียนเขียน ลงมาข้างล่างต่อจากอัลบุลูก็ได้นะ นักเรียนเขียนเลข2และเขียนคำว่าอัลอักลู มีอาลิฟลามอาลิฟลามอีนแล้วก็กอฟนะ ตัวนี้จุดมันอาจจะไม่ชัดนะอาจารย์เขียนให้ใหม่ก็ได้
แล้วก็ไม่ครบนะ
กอฟไลท์ก็มีกอฟเหมือนกัน ลูกชายมานะ มี2จุดนะอัลอักลู
แม่ก็อ่านหนังสืออยู่
อัลอักลู อัลอักลูนักเรียนเขียนลงมาบรรทัดที่2ได้ไม่เป็นไรนะ อัลอักลูนะ ไม่เป็นไรไม่ได้รีบนะ ไม่ได้รีบ ข้อ2ก็คืออัลอักลูนะข้อ2จาก6ประการของเงื่อนไขต่างๆของอิสลาม อัลอักลู นะ อัลอักลู อักลูหมายถึงอะไรนะอัลอักลูหมายถึง อัลอักลูหมายถึง การมีสติสัมปชัญญะ ไปกด Google ดูแล้วกันนะว่าสัมปชัญญะเขียนยังไงนะหรือไม่ก็ถามคนข้างๆถ้าเขียนได้ก็เขียนไป นะ อัลอักลู นะการมีสติสัมปชัญญะ นะการมีสติสัมปชัญญะ คือหมายถึงไอ้อักลูในอิสลามเนี่ยหมายถึง เขารู้เขาเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดออกไป นะเขารู้ เขาเข้าใจ ในสิ่งที่เขาพูดออกไป รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ นี่เขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ อัลอักลูเขามีสติหมายถึงการมีสติสัมปชัญญะหมายถึง อันนี้ไม่ต้องจดนะจดแค่อัลอักลูนะการมีสติสัมปชัญญะแค่นั้น นะที่เหลืออธิบายให้ฟัง นะไอ้สัมปชัญญะสติเนี่ยไอ้สติสัมปชัญญะเนี่ยก็คือเขารู้ว่าเขาพูดอะไรออกไปแล้วเขาเข้าใจมัน นะ คนเมาเนี่ยนะทำไมเขาไม่พิจารณาล่ะเวลาคนเมาพูดอะไรเนี่ยเพราะว่าคนเมาเนี่ยพูดอะไรออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวเอง นี่เขาเรียกว่าไม่มีอัก ไม่มีอัลอัก นะไม่มีอัลอักเขาไม่พิจารณา นะไม่พิจารณาดังนั้นคนเมาเอาเมามากเลยเมา เดินเซเลย นะ
ป๊าก็ตกใจ
พูดอะไรออกมาเนี่ย เขาไม่พิจารณาศาลเองก็ไม่พิจารณาศาลอิสลามเองก็ไม่พิจารณา นะศาลอิสลามเองก็ไม่พิจารณาคำพูดของคนที่นะเมาเพราะว่าไม่มีอัลอักลู ไม่มีสติสัมปชัญญะ นะไม่มีสติสัมปชัญญะนั่นเอง นะบุลูกแล้ว นะอัลอักลูแล้วข้อ2นะข้อ2โอ้20 นาทีแล้ว20 นาทีแล้ว สำหรับพวกเรานะการเรียนออนไลน์เนี่ย20 นาทีก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้ว นะ20 นาทีนะถือว่าเยอะพอสมควรแล้วจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์เนี่ยนะ ดังนั้น ทวนนิดนึงวันนี้เราเรียนเรื่องอัลอิสลามนะอิสลามคือการน้อมรับ นะน้อมรับสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์โดยผ่านลิ้นของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะเงื่อนไขต่างๆของอิสลามมีอยู่6ประการด้วยกันนะวันนี้เราเรียนไป2เราเรียนอัลบุลูก นะกับอัลอักลุ นะอัลอักลุ นะ เวลาครูมาสอนครูมาสอนช้าไปเรื่อยๆนะแต่เวลาสอบครูมาสอบข้อเขียนนะครับนะนักเรียนจะต้องเขียนให้ได้เช่นครูมาถามว่าจงอธิบาย จงบอกคำนิยามของคำว่าอิสลาม บอกเงื่อนไขของอิสลามมาทั้งหมดอะไรประมาณนี้นักเรียนต้องเขียนมาให้ได้ นะนักเรียนต้องเขียนมาให้ได้อินชาอัลลอฮ์ นะ เราพบกันใหม่ในคาบหน้าอีกนะข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6อินชาอัลลอฮ์ในคาบต่อไป นะ คาบนี้เอาไว้แค่นี้นะนักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่นะนักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่นะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะวันนี้25แล้ว นะเขียน25เดือน6 2564นะ2564 25เดือน6 2564ถ้าใครจำคาบได้ก็เขียนด้วยฉันลืมแล้วว่าคาบที่ไหนนะถ้าใครที่ไล่มาตลอดว่าคาบที่ไหนก็เขียนให้ฉันด้วยนะอย่า